สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาปีปทุม ภายใต้การบริหารงานโดยนางวิมลรัตน์จันยางผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวาปีปทุมและคณะครูทุกท่าน ได้ดำเนินงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคามตามบทบาทภารกิจงานดังนี้ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับอำเภอวาปีปทุมดำเนินการพบกลุ่มนักศึกษา ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณสกรระดับตำบลทั้ง 15 แห่งและดำเนินกิจกรรมดังนี้ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 โครงการพัฒนาวิชาการวิชาทักษะการเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณสกรระดับตำบลทั้ง 15 แห่ง วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 โครงการพัฒนาวิชาการวิชาภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ สกรระดับตำบลทั้ง 15 แห่ง วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 โครงการพัฒนาวิชาการวิชาช่องทางการขยายอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ สกรระดับตำบลทั้ง 15 แห่ง วันที่ 9 ถึง 10 กุมภาพันธ์ 2568 สกรระดับอำเภอวาปีปทุม การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ในการสอบระบบดิจิตอล Testing วันที่ 15-16 กุมภาพันธ์ 2568 สกรระดับอำเภอวาปีปทุมดำเนินการประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิดครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 โครงการพัฒนาวิชาการเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ สกรระดับตำบลทั้ง 15 แห่ง วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 โครงการพัฒนาวิชาการวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ สกรระดับตำบลทั้ง 15 แห่ง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 สกรระดับอำเภอวาปีปทุม ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อการค้าด้วยปัญญาประดิษฐ์ ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอวาปีปทุม สกรระดับอำเภอวาปีปทุม ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพหลักสูตรจำนวน 31 ชั่วโมง การทำดินปลูกสูตรประหยัดดิน การเพาะเห็ดนางฟ้าในตะกร้า การทอผ้าขาวม้า การทอผ้าพื้นเมือง และดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบ พัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจหลักสูตรจำนวน 3 ชั่วโมง วิชาการทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงผ้ายืด การทำแซนด์วิชเพื่อสุขภาพ การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การทำเล็บเจล การทำสลัดโรล การปลูกผักสวนครัวในตะกร้า การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชน พระอาจารย์ศรีมหาวีโร อำเภอวาปีปทุมมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุด โดยจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสี แนะนำหนังสือน่าอ่าน กิจกรรมพวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษาสกร.จำนวน 82 คน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนจำนวนผู้รับบริการ 1,254 คนจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 918 คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนหนองคูม่วงตำบลหนองไฮ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวนผู้รับบริการ 90 คนจำนวนผู้ร่วมกิจกรรม 68 คน วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 จัดโครงการพัฒนาอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านผู้เข้าร่วมกิจกรรม 45 คน ภารกิจงานอื่นๆ การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ร่วมเป็นเกียรติและจัดบูธส่งเสริมประชาธิปไตย ในงานประเมินผลงานพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้ารับรางวัลประจำปี 2568 ณ ศาลาประชาคมบ้านบุรพาประชาราษฎร์หมู่ที่ 3 ตำบลเสือโก้ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ร่วมทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณ โรงเรียนบ้านหนองคูม่วงตำบลหนองไฮ อำเภอวาปีปทุม วันที่ 12-14 กุมภาพันธ์ 2568 สกร.ระดับอำเภอวาปีปทุมเข้าร่วมการจัดการแข่งขันกีฬา สกร.อีสานเกมครั้งที่ 8 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอวาปีปทุมดำเนินโครงการร่วมมือการผลิตและผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาปีปทุม ขอบคุณค่ะ